On guard. Ready. Allez.
สวัสดีครับผมว่าที่เรืออากาศตรีวรกันศรีนนท์นะครับเป็นนักกีฬาฟันดาบ ทีมชาติไทยนะครับประเภทดาบเซเบอร์บุคคลชายครับกีฬาฟันดาบก็มีทั้งหมด3ประเภทคือ1เอเป้2ฟอยล์3เซเบอร์ โดย2ประเภทแรกเนี่ยครับจะเป็นประเภทดาบแทงเท่านั้นและเซเบอร์จะเป็นประเภทฟันและแทงดาบทั้ง3ประเภทนี้ได้ประยุกต์มาจากในสมัยโรมันลองคิดภาพง่ายๆแต่ก่อนเขาประลองฟันดาบกันใช่ไหมครับใครโดนแทงก่อนคนนั้นเสียชีวิตพอมาถึงปัจจุบันเขาก็จะพัฒนาออกมาเป็นระดับสากลมีการเปลี่ยนแปลงกติกาให้มีความปลอดภัยมากขึ้นให้ดูสนุกมากขึ้นโดยที่เรามาแยกจำแนกคือ1ประเภทเอเป้เป็นดาบประเภทแทงไม่มีสิทธิสามารถแทงได้ทั้งตัว แทง1ครั้งขึ้น1แต้มตั้งแต่หัวถึงเท้าแทงตรงไหนก็ได้ 2 ประเภทฟอยล์เป็นดาบประเภทแทงเช่นเดียวกันแต่มีสิทธิเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นใครเข้าทำก่อนและแทงโดนเป้าที่กำหนดไว้ก็จะได้แต้มไปซึ่งเป้าของประเภทฟอยล์นะครับก็จะมีตั้งแต่ต้นคอ ลงไป ถึงเป้ามันเป็นแค่สี่เหลี่ยมครับเหมือนกรอบป้องกันตัวเฉยๆแล้วก็สามารถแทงได้เท่านั้นก็จะใช้หัวดาบในการปักเข้าไปปักนี่สะบัดหลังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนประเภทที่3คือประเภทเซเบอร์จะเป็นดาบประเภทฟันและแทงซึ่งจะมีสิทธิเข้ามาเกี่ยวข้องเป้าของประเภทเซเบอร์ก็คือตั้งแต่ท้องนะครับขึ้นมาจนถึงหัวและแขนสามารถฟันตรงไหนก็ได้ฟันแขนได้1แต้มฟันหัวได้1แต้มฟันที่ตัวได้1แต้มนั่นแปลว่าทุกจุดของประเภทเซเบอร์เนี่ยก็1แต้มเท่ากับอีก2ประเภทที่เหลือเหมือนกันซึ่งประเภทดาบเซเบอร์จะมีสิทธิเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นเดียวกับฟอยล์ คือใคร attack ก่อน และตีโดนไม่โดนดาบเขาคนถอยไม่สามารถป้องกันดาบได้คนถอยไม่สามารถตีดาบเขาได้ ก็จะได้แต้มเช่นสมมุติว่านี่คือปลายดาบ เซเบอร์เข้าทำ ตีโดนคู่ต่อสู้ไฟตัดสินขึ้นฝั่งที่เข้าทำได้แต้มเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ฝั่งเข้าทำ attack เข้าไปฝั่งถอยตีดาบโดนเมื่อไหร่ตีดาบโดนจะเปลี่ยนสิทธิ์เข้าทำทันที ก็ฝากทุกคนนะครับถ้าอยากดูฟันดาบให้สนุกก็อาจจะต้องนิดนึงก็คือการศึกษากติกาของกีฬาฟันดาบนะครับหรือว่าดูเรื่องนี้ก็ได้นะครับเข้าใจฟันดาบเหมือนกันครับ
Allez.
เปรียบดังเข็มวินาทีที่ไม่ยอมหยุด ฉันต้องเดินต่อไป สู่เป้าหมายอันยิ่ง